ท่านผู้ชมที่รักครับ ตอนนี้เรื่องวุ่นวายมันได้เกิดขึ้นในนครโพพิสาร หลังจากที่เจ้าชายสุริยา ราชโอรสแห่งนครโพพิสาร ได้เจอกับนายสุริยาลูกของยายมี บัดนี้ฟ้าชายได้แลกเปลี่ยนเครื่องทรงกับนายสุริยา ฟ้าชายสุริยาเป็นสามัญชนคนธรรมดาไปแล้ว ส่วนนายสุริยาลูกของยายมีกลับเป็นองค์รัชทายาท เรื่องวุ่นวายมันจะวุ่นวายไปยังไง และจะลงเอยกันยังไง ติดตามนิยายคนเหนือดวงของเราครับ นำสายตาท่านผู้ชม มายังสำนักปฏิบัติธรรมของท่านแม่ชีเรขา หญิงสาวที่ปรากฏแก่สายตาท่านผู้ชม เขาผู้นี้มีนามว่าแสงสูร เป็นศิษย์สาวของแม่ชี นอกจากนั้นก็นายพานและนายโพงสองพ่อลูก วันนี้แสงสูรมานั่งพูดคุยกับนายพานและนายโพง จะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันบ้าง พี่น้องติดตามดูสิครับ ยามดึกน้ำค้างตกนี้จะยกหญิงสาว แก้มแดงแสงแวว บ่าวๆ เห็นสาวใจวาย แต่เนื้อหน้าอกมันทูนตกพองาม บ่าวรูปหล่อเห็นแล้วอยากรอกาย งูกับเขียดมันเป็นคู่ชู้ใจ ใหญ่เท่าไหนก็ใช้ง่ายใช้ง่าย งูไม่พิษ กินกลัวตาย ใหญ่กว่าตัวก็เอาหัววัดโร ถึงใหญ่ยังฝืนมันกลืนเข้าไปได้ สัตว์ยอมตายมันยอมตายเพราะเรา ใหญ่กว่าตัวก็เอาหัววัดโร ตัวน้อยๆ ตัวเท่านี้มีแรง ก็เตือนเด็กสาวเธออย่านอนนิ่ง หัดเด้งเสียมั่ง อย่าให้หลังมันแข็ง หญิงทำมักง่ายพวกผู้ชายชอบเด้ง เสียของแพงจะเสียนิ่มเสียนวล เสียรูปเสียทรงเสียวงพันนัก เสียของรักจะเสียของสงวน เสียไม่เหลือใครเสียใจนางนวล ต้องใคร่ครวญกับผู้ชายทุกวัน ไสคืนเรียงหมอนเขาให้นอนข้างๆ พี่นะ ไสคืนเรียงหมอนเขาให้นอนข้างๆ ก็เอาน้ำวางไว้ตรงกลางหนึ่งขัน ก็วางทำไมน้องข้องใจครัน พี่รู้ได้บอกน้องให้เข้าใจ นี่หมายความว่าน้องแสงสูญนี่สงสัยว่าคืนเรียงสาดเรียงหมอน ไซถึงเอาขันน้ำวางไว้ตรงกลางหนึ่งขัน
จ้ะพี่
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง โบที่ไม่เคยแต่งงานที เด็กชาย ฟัง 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 ฟังให้ดี พี่จะชี้แจง ให้น้องแจ้งห้วยหงสงสาร เพราะเรื่องนี้ประเพณีคนไทย เป็นเหตุผลของคนโบราณ
เหรอพี่ครับ
ก็อยากดูใจของคู่บ่าวสาว เขาทำถูกทำเพื่อลูกเพื่อหลานน้องนะ ให้อดให้กลั้นให้จนติดสันดาน ให้เก็บกดรู้อดรู้ทน
เหรอพี่ครับ
เราเคยอด เราเก็บกดเอาไว้ได้ปานเออ วะ ไปเลยลาว เข้ามาตรงนี้มา เราเคยอด เราเก็บกดเอาไว้ได้ แต่โบหญิงมันนอนกลิ้งจับจน เอาตีนเข้ามาแยง เอาแข้งเข้ามาชน ผลสุดท้ายละพลิกกายพลัดเตียง ละลูก ละลูกเปลี่ยกายพลัดเตียง เอา <laughs> บ้าเหลาผม เรานอนหลับ เขามาจับมาฉวยไอ้พาลเออ เรานอนหลับ เขามาจับมาฉวย กูรู้ตั้งนาน แล้วเขาต้องการให้เราเนียงที่ปลิด <laughs> เราเลยชวนกันมาจันข้างเตียง ไอ้น้ำเนี่ยจกเอามาตีหกทำไม โอ้ ฉลาด กู กูรู้ทัน ไอ้พาลเออ ไอ้ตอนนั้นเสร็จแล้ว ใช่ ไอ้ที่น้ำวางก็ให้ลูกเขยไว้ล้างไข่ ไอ้ที่เปรต กูเชื่อโบราณ กูคลานขึ้นไป รีบเข็นไข่หัวลงในกันเลย กันเลย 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 โอ้
ใครพี่
ชาติเปรตจริงไอ้เปรตนี่
ไอ้เปรตไหน
ไอ้เปรตพ่อ ไอ้ไรได้ลงที่สกปรก เหยียดแม่มละโยแต่แกเปรตนี่เป็น เวือนนี่ตาย โอ้ย ไอ้เจ้ย ว่าพรือนี่คุณลูกที่เคารพ คุณลูกถีบคุณพ่อแล้ว ไอ้ร้อยเหยียดแม่ อ๋อ ขี้ด่าเหมือนพ่อแต่ถ้ากูแล ทำให้มันเรื่องเป็นราวนี่ไม่รู้ลงที่เปรตได้เป็นของสกปรกลามก บ้าแล้ว หนูโบหนัง หนังอาดุนดุนอาจารย์ก็หนังแรกก็ได้แต่ไปครับ ลงที่ลามกสกปรก ว่ามันต้องยังมั่งไอ้ลูกไอ้ปานมาได้ ชาติกับสิ้นก็มันกูกันลูกก็คุยบอกว่าจะ อัน มึงไอ้รบแต่กับกู ด่าแต่กับกู ถีบแต่กับกู รู้กันแล้วกูนี่พ่อมึงแล้วลูกไอ้ปาน อัน มึงอันลูกกู กูรู้แล้วนะ เออ รู้ไว้กันว่ากูนี่พ่อมึง มึงอันลูกกู มึงอันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากไข่กูนี่ เออ ไอ้แบบนี้โฆษณา ด่าแต่กู รบแต่กู แต่งแต่กู เหนื่อยแล้ว พอแตกเลือดเล็ดลบมาบนนู้นกันดิ กว้าวได้แรงไอ้ตีจาน เคยลูกศิษย์กูแล้วมาจากห้วยยอดดู หนังเลย หนังสักเป็นอยู่ พาใจมารถหนึ่งนะ หน้ากระเทยเหลากูเลยตัวนี้ <laughs> ขี่รถโดยสวัสดิภาพปลอดภัยลูก มากันแล้ว มากันครักๆ นี่ลูกนางเอกลงจากโรง นางเอกกันหน้าตำตาลบ ไป มึงไอ้รบแต่กับกู ตายมึงแล้ว เดี๋ยวไอ้ปานเนี่ยมันนี่เกลอกูลุยหมดนะ กูบอกจะกวนหน้าแกนี่ อัน ไม่เกรงใจกูว่าเกรงใจหลวงกรมั่ง หลวงกรก็อยู่หน้านับถือ ไอ้ตื่นอยู่มารวยได้ แลแล้วอยู่อย่าไปมันโบงหัวคลอกเหยียดผม อยู่ไม่พัฒนาแกเปรตเราตายโหง ตอนนี้มึงว่าพ่อบังเกิดเกล้ามึงลงไอ้ไป แล้วกูตีหุบก็เองเดี๋ยวก็จะหมามึง
อย่าท้าเขาเลยพี่นะ นะ วันนี้น้องมีเรื่องสำคัญที่จะพูดคุยกับพี่
อ๋อ นี่น้องมีเรื่องสำคัญนะน้อง
จ้ะพี่
ไม่รบแต่กับแกเปรตนี่วันๆ ไม่พักได้ทำไรกู เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับไอ้ซุปเปอร์พ่อนี่ตายโหง บ้าแท้นี่ อ๋อ มึงแหลงให้ดีนะลูก มึงแหลงเบลอๆ นี่เกลอกูลุยหมดนะแถวนี้ อ๋อ นี่เกลอมากเติน อ๋อ เกลอกูลุยหมด มันรอดไปเนี่ย แบบว่าป้ายลงไปตื้อ บันกวนนะเกลอกู โอ้ เกลอมาก แต่กอม่วงนั้นกูบานได้แล้ว เกลอกูไว้ก่อน ใช่ที่ได้บานกับเกลอ คือพันนี้ลูกไอ้พัน กูมันรู้ว่าเกลอกูจะอยู่กอม่วงนั้นมันเลี้ยงนกกรงหัวจุก เรื่องทีนี้กูว่าพอรู้พันนั้นไว้ไปก้ม ทำปลาลิกถือบานสักตัวเลยลูกไอ้พัน ทีนี้พอไปถึงก็บ้านไอ้เกลอ ไอ้เกลอทัก ไอ้เกลอว่า วันนี้มาถึงบ้านเลยนะไอ้เกลอนะ ว่าข้องใจมึงนะไอ้เกลอ เดี๋ยวเลยแล้วว่ามาบ้านกูวันนี้ ว่ามาแล้วกูเอาสิ่งหนึ่งแหละ เติ้นบอกเกลอ ไอ้เกลอว่าเอาไหรก็บอกมา แต่กูให้ทั้งเพสำหรับเกลอ ว้า ทีนี้กะกูว่าไม่ได้เหมือนพูดนะไอ้เกลอ แต่กูขอ ไอ้เกลอเอามา เอาบอกมาเลย เอาเลย ทีนี้กูว่าพันนี้ไอ้เกลอ กูขอนกกรงหัวจุกราคา 50,000 ดวนแล้วกูขอ มึงให้กูได้ไหม ถึงเกลอเติ้นว่าพรือ ไอ้เกลอว่าก็เอาแหละเกลอ เราเกลอคบกันมานาน รักกันมากหวานก แต่บัดนี้ไอ้เกลอมึงขอนกกรงหัวจุกกูแล้ว กูขอแล้วมึงสักสิ่งกัน มึงให้กูได้ไหม ทีนี้กูว่าก็เอาแหละเกลอ บอกมาเลย กูให้ได้ทั้งเพสำหรับเกลอ ถึงทีนี้ว่ามึงเอาไหรเกลอ ไอ้เกลอเติ้นว่าพรือ ไอ้เกลอว่าพันนี้ไอ้เกลอ กูขอนกกรงหัวจุกราคา 50,000 ของกูแล้วกูขอหลบ ก็แล้วหาได้ของมันไม่เห็นแหม่ม แล้วบ้านกันไอ้เกลอเปรตเปรตพันนี้ว่าทำเปรตเลย อ้าว โยที่พ่อปีกว่าป้าเรื่องขาดทุนนี้
วันนี้น้องเครียดมากเลยพี่
แล้วน้องเครียดเรื่องไรอะ
ก็วันนี้จะต้องเดินทางออกจากสำนักของท่านแม่ชีเลขา
ไปไหนน้อง
ไปเก็บพืชสมุนไพรอะพี่ แต่ก่อนที่จะเดินทางวันนี้ พี่จะทำให้น้องมีความสุขหน่อยบ้างได้ไหม
ได้น้อง เดี๋ยวพี่พาศิลปินพื้นบ้าน เพราะว่างานนี้เป็นงานใหญ่งานโต เมื่อคืนพี่น้องได้ฟังการขับกลอนลานไปแล้ว คืนนี้ได้ชมหนังแล้ว ยังศิลปะอีกแขนงที่ผมได้มาถ่ายทอด
แขนงอะไร
คือเป็นมโนราครับ
อ๋อ มีมโนราด้วย
ลูกศิษย์โนราสำเริงไงลูก รู้จักเติ้นโนราสำเริง พ่อยกกูแล้ว รู้มางานนี้บ่ โนราสำเริง ร้อยเมาได้งามอยู่
มีมโนรา
เดี๋ยวผมพาโนรามาร่ายรำ ไปนะพ่อ พ่อไปบอกหลวงก่อนแต่งเทียนเบิกรุ่ง เอาได้กี่สิ่งอะลูกไอ้พัน หมากพลูธูปเทียนไม่ต้องนี่ เอาเหล้าขาวสักขวดนะหนังโป้นี่ ทำร้อยจังอันเลย เดี๋ยวกูจัดการให้ลูกไอ้พัน ไม่มีปัญหาในเรื่องนั้น อันเลย เดี๋ยวไปหาไมค์คู่ๆ นิดแหละ เครื่องเสียงของหลวงก่อนใหญ่โตอลังการเลยว่า อะไรมันก็ทำหลังร้านคือกัน อันเลย เดี๋ยวไปเอาเครื่องเสียงอีก ติดตั้งก่อน ไอ้เลยตายอ่อน เราไปลักที่เขาเรียกนกวักเกยมัน อันแบบนั้นเลยที่เราได้จอกไปบ้านหนังกรมั่ง หนังไร หนังกรน้อย ลูกทุ่งบันเทิง รู้ไปอยู่ไหน ที่เบากันแล้วหนังกรนั้นลูกศิษย์หนังดุง วันก่อนกูไปเยี่ยมที่บ้านป้าจากหนังไปโอ้ร้านหนมกล้วยอยู่ที่แล้ว หนังไร หนังกร นายดูว่าเสียงดีเหมือนกันแล้วเขาก็นี่ จอกไปปลานั้นเพื่อได้ยินว่าโนรารำในวัดควนนาแคได้ออกมามั่ง อู้ ไม่ทันได้เปิดหม้อยาเห็นไม่มอนแล้ว ไปแลไมค์มันสักตัวพอ อันนี้ไปแลไมค์ เดี๋ยวต้องหาไมค์สักตัวลูก แล้วแต่นี้แหละ ได้ไมค์มาแล้ววัน ไมค์เคย ไมค์หนังปู แม่หน้าตายแล้วจ้า ไม่กะแรงแล้ว นี่ไมค์เหรอ อะไร เอา เดี๋ยวก็จะจัดการพอ เดี๋ยวแหละ กาดครูสักนิด จ้องเงียดแม่ไมค์นี่ เหรอ เหรอ แหลงก็แหลงนะ อย่าโหลอยู่ แหลงได้ไมค์นี่แล้ว กาดราชครูอีก โอว่าฤกษ์งามและยามดี โอว่าฤกษ์งามยามดี ย่อไหว้น้ำเตนุกับดังทาละน้อง ไหว้ของกินแล้วอัน เชิญครูแกงวัวนะมาอยู่ซ้าย เชิญครูแกงควายไปอยู่ขวา ก็เชิญแกงไก่นะมาอยู่หน้า เอาเหวี่ยงแกงพุงปลานะไปไว้หลัง ก็เชิญแกงหมูมาอยู่บนหม่อม กล่อมให้ลูกนอนลูกได้นั่ง แกงไก่อยู่หน้า พุงปลาอยู่หลัง แกงไก่อยู่หน้า พุงปลาอยู่หลัง ระวังข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา หรอยเว้ย ย่อไหว้ท้าวเวสสนุ มันอยู่บนประตูก็แต่หลังคา เพราะว่า ก็เชิญส้มขามคอใหญ่ๆ เชิญให้ลงในถ้วยน้ำปลา แต่ก็ผัดไส้หมูไส้วัวไส้ควาย แม่ครัวซ่อนไว้ก็แต่ท้องน้อย แม่โขงเหล้าขาวเราจะอยู่ใน เชิญให้ลงในโรงโนรา หนังเกียรติจัดการมา ขอเชิญแม่หม้ายโดที่ผัวทุ่ม ขอเชิญแม่หม้ายที่ผัวทุ่ม ไล่คนนะนี่วะ ขอเชิญแม่หม้ายที่ผัวทุ่ม กันนึกแล้วจับกลุ่มแล้วเข้ามา อ้าว หนังไอ้เชยนะมึงไหม ร้องให้โนรารำเสร็จ ร้องให้โนรากะรำเสร็จ กะแม่หม้ายมาหยุด เหี้ยมันกูลิ้วสัตว์จริงว่าไม่เปรตนี่บ่ ลงเตลามกซกปลก ไม่ได้ว่าแบบนั้น ไอ้ไรร้องให้โนรารำเสร็จกะแม่หม้ายมา ว่างั้นแหละ ว่าแบบนี้ ว่าร้องให้โนรารำเสร็จ กะแม่หม้ายมาเช็ดเหงื่อโนรา ไอ้เบลอ แม่มพูดเจอกูกันแล้ว คิดมาก ถ้ามึงไม่ทักกะกูขับไอ้ลงมันเดี๋ยวมึงนึกกันแล้ว แล้วมา มา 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 ไหวไหมนี่ เดี๋ยวได้ชมโนรา ว้าว อ่อนเหลา รำคาญไงตายอ่อนปรีดนั่น เปิดสปอตสักนิด ก่อนโนราออกรำชู ให้เหมือนโนราเคยเลี่ยมวิเชียร ศรชัย
แดนดินถิ่นใต้ คนรักไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรม นับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไป พี่น้องจะได้สัมผัสใหม่แห่งวงการศิลปินพื้นบ้าน เขาผู้นี้มากด้วยความสามารถ จะออกร่ายรำในบรรดาแฟนๆ ค่ำคืนนี้ ภูมิใจเสนอในงานบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่ชิก พรดำ กราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพ กราบขอบพระคุณหนังสมเกียรติ ส.พร้อมน้อย ผู้ติดต่อประสานงานหนังเบิ้นน้อยทำการแสดง ภูมิใจเสนอศิลปินอีกแขนงหนึ่งของชาวไทยปักษ์ใต้ ซึ่งตอนนี้ได้ยกระดับเป็นมรดกโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอยยิ้มและเสียงปรบมือพี่น้องต้อนรับ มโนราดุยดุย ดาวรุ่ง
อย่าอ้อน เดี๋ยว